กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nut Channel นะครับผม วันนี้เราอยู่ที่บังเกอร์บีนะครับผม ตอนนี้ พอดีผมรอกิจกรรมกว่ามันจะรีนะครับผม แล้วก็ <laughs> ทำอย่างอื่นไปด้วยครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่บังเกอร์บีนะครับผม มา มาดูกิจกรรมกันนะครับผม คือรอบก่อนที่ผมลงไปมันไม่มีอีเวนต์ใช่ไหมรอบนี้อ่ะ คือผมจะพามาดูตอนที่มีอีเวนต์แต่ว่าดูเวลาทุกคน <laughs> อีกสามชั่วโมงบังเกอร์มันจะกิจกรรมนี้จะหายไปนะครับ ไม่ใช่บังเกอร์จะหายนะครับผม กิจกรรมนี้จะหายไป <laughs> โอเค ไปบวกลบคูณหารแล้วนะครับผมว่าตอนนี้เวลาเท่าไหร่นะทุกคนเออไม่ไม่บอกแล้วกัน นี่นะครับสำหรับคนที่มาครั้งแรกนะทุกคนคือเราต้องนี่ครับสร้าง เครื่องปั่นไฟ เครื่องปั่นไฟอยู่หน้าไหนวะเนี่ย อยู่ตรงนี้นี่ครับผม เครื่องปั่นไฟนี้เราสามารถประกอบได้ที่บ้านนะครับ ประกอบเสร็จแล้วเราก็ใส่ท้ายมอเตอร์ไซค์รถเรามาแล้วก็มาวางไว้นะครับ เราถึงจะลงไปข้างล่างได้นะ โอเค มาดูของ อืม ผมจะหายาเม็ดนะครับผม โอ้นี่ไงนี่ไงเจอละ ยาเม็ด โอเค ป่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือยาแล้วก็หน้ากากนะครับผม ผมไม่ได้เปิดบัฟให้ดูนะครับ ไม่ได้อ่าน โอเค มันมี เอ็ม สิบหก นะครับ เพิ่มความเสียหายแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดเลือด ซอมบี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดรังสีลงครึ่งหนึ่งนะครับผม โอเค ไปลุยกันเลยครับผม ประมาณนี้ครับผม มาดูกันว่ามันจะเล่นง่ายหรือเล่นยากแค่ไหนนะครับผม ปืนผมก็มาประมาณนี้เลยนะครับ จริงๆน้อย น่าจะน้อยกว่าเซตก่อนหน้านี้นะครับผม แล้วก็มีหน้ากาก แล้วก็มียาเม็ดด้วย รอบนี้ผมไม่พลาดทุกคน ชุดสวัสดก็ชุดหนึ่งน่าจะพอนะครับ จริงๆมันก็มาประมาณชุดหนึ่ง ชุดหนึ่ง สองชุดประมาณนี้นะครับผม โอเค พร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับผม นะ สำหรับคนที่ถามเรื่องบัฟต่างๆทำไมใช้ไม่ได้นะครับ จริงๆมันต้องสร้างพวกนี้ขึ้นมาก่อนเนี่ยทุกคน ประกอบทุกอย่างขึ้นมาเลย อันนี้ผมประกอบเสร็จหมดแล้วนะครับผม นี่เลยสำหรับคำตอบที่ ต้องการนะครับผม สปอยว่าเออใช้ของเยอะมากทุกคน ไปกดดูเองนะครับ สปอยว่าเยอะมากจริงๆครับผม บอกได้คำเดียวว่าเจ็บ <laughs> โอเคก็ตามนั้นแหละครับผม ป่ะลงมาข้างล่างครับผม ส่วนบัฟที่เราจะใช้ก็คือเหมือนเดิมแล้วนะครับผม นี่เลย สองอย่างปิดป้อมปืนแล้วก็ เคลียร์กัมมันตภาพรังสีเหรอ ประมาณนั้นนะครับผม อารมณ์เหมือนเราจะมีโอกาส มีเวลาเยอะขึ้นประมาณนี้นะครับผม ไม่ต้องรีบมากนะครับผม แต่จริงๆถ้ามีอีเวนต์น่ะ เราไม่จำเป็นต้องรีบก็ได้ทุกคนเนี่ย ยังไงก็พอเนี่ยเห็นปะเลือดซอมบี้เหลือแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับผม แม้กระทั่งตัวพยาธินี่ด้วยนะทุกคน รังสีนี่ มาดูกันว่าเราจะใช้ปืนเยอะแค่ไหน ใช้ปืนกี่กระบอกนะครับผม สำหรับการลงนะครับ รอบก่อนคือเราต้องเติมปืนเพิ่มด้วยนะครับผม ถึงผ่านนะครับผม รู้สึกว่าผมเอาปืนไปซ่อมรอบนึง โอเค รอบนี้ผมว่าน่าจะพอนะครับผม ผมมีบัฟปืนจากหมอพลังจิตมาด้วยนะครับ ทำให้ปืนยิงแรงขึ้นนะทุกคน โอเค อันนี้เราก็ยิงไปเหมือนเดิมครับผม เล่นไม่ต่างจากเดิมนะครับผม รีบเคลียร์รีบวิ่งครับผม ตายเร็วมากทุกคน ดูดิ แป๊บเดียวยิงแป๊บเดียวนะครับผม เพราะว่ามันเหลือแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ยิงไม่กี่นัดมันก็ร่วงแล้วนะทุกคนนะ แต่ ตอนที่ผมลงคลิปไปกิจกรรมนี้น่าจะหมดแล้วนะทุกคนนะ เสียใจด้วยนะครับผม ใครที่ลงไม่ทันก็ต้องรออีเวนต์รอบหน้าครับผม รู้สึกว่าเดือนหนึ่ง ก็จะมาสองรอบหรือเปล่าทุกคน สำหรับคนที่ยังไม่มี เอ ที วี ผมแนะนำว่าเออกิจกรรมเนี้ยช่วยได้เยอะนะครับ แล้วมันจะเป็นข้อดีสำหรับคนที่ยังไม่ได้ซ่อมเครื่องจักรข้างบนนะครับผม ไอ้เครื่องบัฟข้างบนจริงๆไม่มีบัฟก็ลงได้นะครับผมอันนี้นะ ตอนที่มีกิจกรรมนะครับผม แต่ว่าปืนเนี่ยเราต้องเน้นในการมีของแต่งปืน เยอะหน่อยนะครับ เพราะว่า มันจะเพิ่มโอกาสที่เราจะยิงพลาดอะทุกคน ถ้าเราไม่แต่งนะ โอเค เออ ผมลืมตรงนี้ด้วย นี่นะครับ สำหรับอีเวนต์ส่งเสบียงนะทุกคน ตอนนี้เข้าแล้วนะครับผม วันนี้น่าจะเป็นวันแรกนะทุกคน ใครที่จะหาของก็แนะนำได้นะครับผม กิจกรรมนี้สมควร เขาเรียกว่าอะไรอะ น่าเล่นนะครับผม เพราะว่ามันจะมีโอกาสได้ของพวกระเบิด ซี โฟ หรือว่าชุด หรือว่า เอ่อ บัตรตำรวจที่เป็นสีม่วงอะทุกคน เพื่อที่จะไปเปิดเอาแปลนม่วงนะครับผม เป็นอีกหนึ่งทางที่สำหรับคนที่จะหาแปลนอาวุธนะครับผม แนะนำเลย แล้วก็จะมี เอ่อ เกี่ยวกับพวกคาร์บอนด้วยนะทุกคน มีโอกาสได้แผ่นคาร์บอน แล้วก็ชิ้นส่วนประกอบโรงงานนะครับผม เดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่าว่า เอ่อ ชิ้นส่วนประกอบโรงงานทำได้ที่ไหน ทำยังไงถึงจะได้มานะครับผม มีไม่กี่อย่างครับผม อย่างแรกน่าจะส่วนมากจะเน้นไปที่อีเวนต์ต่างๆนะครับผม อย่างเช่น เอ่อ ต้น ต้นฤดูกาลใช่ไหม ต้นฤดูกาลมันจะมีกิจกรรมที่ชื่อว่าอะไรอะ ห้องแลบอะครับผม ห้องแลบที่ผมเคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้น่าจะมีอยู่นะครับผม ลองหาดูนะครับผม ห้องแลบมีโอกาสได้ มันจะมี มันจะ drop มาเป็นชิ้นส่วนโรงงานเลยนะทุกคน วิธีที่สองคือการย่อยอาวุธปืนใหม่ๆนะครับผมส่วนวิธีที่สามก็นี่เลยครับผมลงบังเกอร์ B นั่นเองนะครับผม นี่แหละครับหลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับผม โอเคเราพูดมา ถึงนี้ตอนนี้ก็อยู่หน้าห้องบอสเป็นที่เรียบร้อยแล้วเห็นปะครับทุกคนมันใช้เวลาต่างกันเยอะมากเลยนะทุกคนแป๊บเดียวเราถึงห้องบอสแล้ว โอเคเปลี่ยนหน้ากากนะครับผม แบบนี้ ไม่จำเป็นต้องกินยาเม็ดก็ได้ครับผมเพราะว่ารังสีเนี่ยเห็นปะทุกคนรังสียังอยู่แค่ครึ่งเดียวเองยังไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำครับผมปกติเรามาถึงห้องบอสเนี่ยรังสีเนี่ยกินไป ถึง เลือดกินเลือดเราประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบ แล้วนะครับผมโอเค อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมผมปลดปล่อยไก่งวงไม่ได้วะเนี่ยทุกคน โอเคยิงไปครับผม วิธีการเล่นก็นี่ครับปล่อยไก่งวงไก่งวงมันจะมีสองอย่างนะครับเราต้องปล่อยไก่ที่เป็นไก่ธรรมดานะครับมันจะมีไก่ติดเชื้อด้วยนะทุกคนไก่ติดเชื้อไม่จำเป็นต้องปล่อยมันออกมานะครับผม โอเค นี่ครับผมผ่านแล้วอู้ผ่านเร็วมากทุกคน เพราะว่ามันลดเลือดให้เรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วยังไงก็ แนะนำว่าให้เล่นนะครับทุกคน ใครที่จะหาชิ้นส่วน ทำต่อรถ เอ ที วี อะครับผมต้องเล่นนะครับกิจกรรมนี้นะ แต่มันตอนนี้ไม่ทันแล้วทุกคน กว่าผมจะลงคลิปเนี่ยกิจกรรมเนี่ยจบไปแล้วครับผม <laughs> ถ้าบริหารเวลาดีๆมันจะได้อยู่ประมาณกิจกรรมหนึ่งรอบจะได้ลงบังเกอร์ได้สองรอบครับผม อืม ประมาณนั้นครับผม แต่ว่าเนี่ยผมไปเปิดตอนที่ว่าคือกิจกรรมมันจะเข้าสมมุติเข้าพรุ่งนี้ใช่ไหมผมลงวันนี้ตอนเย็นอืมมันก็เลยกลายเป็นว่าผมได้รอบเดียวนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรครับผม โอเคอันนี้เราก็ยิงไปครับผม อุ้ยโดนอุ้ยเกือบตาย อย่าหาทำนะบอกเลยนะ เกือบตายครับผม โอเคเหมือนโทรศัพท์ผมจะกระตุกเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปหาสายชาร์จแป๊บนึง โอเคเรียบร้อยแล้วครับผม เปลี่ยนปืนเนี่ยครับปืนประหยัดมากเลยนะทุกคน ตอนนี้น่าจะหมดไปประมาณ สามกระบอกใช่ไหม ถ้านับดูดีๆนะครับผม มาดูกันว่าเราจะหมดปืนเยอะ แค่ไหนนะครับผมสำหรับการเคลียร์บังเกอร์รอบนี้นะครับผม ผมเกลียดมากเลยไอตัวโล่เนี่ย กว่ามันจะเปิดโล่นะครับผมโอเคตัวนี้วิ่งมาให้เรายิงก่อน buff เอ็ม สิบหก มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะทุกคนเอาจริงๆ เอ็ม สิบหก ผมเพราะว่าผมไม่ค่อยใช้นะส่วนมากจะเน้นเป็น เอ เค นะครับผม เอ เค แล้วก็ สกาแล้วก็เป็นปืนพกนะครับผม จริงๆได้ buff เอ เค จะดีมากเลยจะเคลียร์เร็วกว่านี้ครับผม แต่รอบนี้เป็น buff เอ็ม สิบหก นะครับผม ไม่เป็นไรครับผมก็เล่นได้อยู่ดีครับผมเพราะว่าเลือดมาลดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผม อุ้ยปืนตรงนี้เจ็บอยู่นะเนี่ย โอเครีบวิ่งไปก่อนครับผม ดูดิซอมบี้ยังวิ่งไม่ถึงผมเลยตายแล้วครับผมชุดเราก็พังแล้วครับผม เปลี่ยนชุดก่อน บังเกอร์นี้เน้นยิงนะครับผม โอเค ง่ายอยู่ครับผม นี่ดูดิ แทบไม่ได้ขยับครับผม ตัวนี้ถึงวะทุกคน ไม่รอครับผมวิ่งพาไปเลย ห้องไหนแล้ววะเนี่ยใกล้ถึงห้องบอสยังเนี่ย โอเคปืนเก็บไว้ซ่อมก่อนนะครับผมเดี๋ยวไม่มีปืนใช้ <laughs> เดี๋ยวเราจะได้เตรียมของไปลงห้องแลบต่อนะครับผม แต่ยังไม่ใช่คลิปนี้หรอกทุกคน อุ้ยโดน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  อันนี้มันถือโล่นะครับผมซอมบี้ปราบจลาจลเนี่ย ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณครึ่งทางแล้วนะทุกคนยังไม่วางโล่อีก มีดจิ้มได้ไหมเฮ้ยแต่ก่อนมันเอามีดจิ้มได้นี่ทุกคน มีดของ เอ เค เนี่ย แสดงว่ามันน่าจะปรับใหม่แล้วหรือเปล่าหรือว่าผมไม่รู้เนี่ย จิ้มไม่ติดนะครับ ปกติถ้าเราจิ้มอ่ะมันจะวางโล่ไว้ทุกคน แต่นี่มันไม่วาง ไม่เป็นไรครับผมเคลียร์ได้อยู่ดี โอเค ตัวนี้ อุ้ยอ้วกทันเฉยเลย โอเคครับยิงให้ระเบิด ถือโล่อีกแล้วทุกคน ก็จะวางครับผม มันเสียเวลาเยอะมากเลยนะไอตัวถือโล่เนี่ยทุกคน ยิ่งเราทำเวลาด้วยนะครับผมกว่ามันจะวางโล่แต่ละทีนะครับผม โอเคใกล้ถึงห้องบอสแล้วนะครับผม เนี่ยดูรังสียัง ไม่ถึงไหนนะครับผมกินเลือดประมาณ ตอนนี้หลอดเลือดเราติดลบประมาณเท่าไหร่เนี่ย สิบสองหรอ เพราะว่าเลือดผมร้อย ร้อยยี่สิบใช่ไหม สิบสองสิบสามนะผม โอเคปืนเก็บไว้ก่อนนะผมเปลี่ยนปืน รังสียังครึ่งหนึ่งปกติมาถึงนี้ เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม โอเค อันนี้เราก็เปิด เราก็ใส่หน้ากากเหมือนเดิมครับผม สเต็ปเดิมเลย เปลี่ยนปืนด้วย โอเค หนึ่ง สอง สาม ยิงเลยครับผม มาถึงยิงเลยนะ ถอย อีกนิดเดียว ไม่ได้ครับผม หลบหลังเสาก่อน อุ้ย พลาดแล้วทุกคน อุ้ย ตายปะเนี่ย ปั๊มยา ปั๊มไม่ได้ โอ้โห <laughs> แอมไม่ตายไม่ใช่ Nut Channel ทุกคน อะไรมากันครับเนี่ย อีกนี่แค่นิดเดียวนะทุกคน ถ้าผมหลบหลังเสาแล้วผมปั๊มยาเนี่ยผมจะไม่ติดติด stun นะครับผม เพราะฉะนั้นบอสเดินมาใกล้ให้เราหลบหลังเสาก่อนนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ เมื่อกี้ผมตกใจนะครับ เพราะว่ามันวิ่งมาเยอะเกินนะทุกคน อ๋อไม่ใช่ทุกคน เออผมอยากจะให้ทุกคนเห็นไง เออถ้าเราโดน skill บอสมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผม <laughs> แก้ตัวเป็นหน้าด้านๆอะทุกคน <laughs> ไม่หรอกครับผม จริงๆผมพลาดนะทุกคน ไม่ใช่ผมอยากจะทดลองทดลองอะไรหรอก โอเค เนี่ยครับ ถ้าเราตายรังสีมันจะเริ่มแรงขึ้นนะครับผม ทางที่ดีอย่าตายนะครับผม ถ้ารอบปกติใช่ไหมทุกคน ถ้าตายรอบที่สองเนี่ยถือว่าเล่นยากแล้วนะครับผม รอบสามเนี่ยรังสีกัมมันตภาพรังสีเนี่ยมันจะลดเลือดเราทีละยี่สิบเลยนะครับผม อันตรายมากทุกคน แต่เนี่ยเรามีกิจกรรมรอบที่สองผมก็เลยไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ อารมณ์เหมือนเราเล่นรอบแรกของรอบปกตินะครับผม ประมาณนั้นเลยครับผม โอเค ถือปืนแล้วก็รีบวิ่งเข้าห้องเหมือนเดิมครับผม มากดคอมพิวเตอร์เหมือนเดิม เปลี่ยนหน้ากากครับผม โอเค เข้าไปกาดครับผม รอบนี้น่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดครับผม เนี่ยผมมันชอบเปลี่ยนเป้าหมายไว้ทุกคน จริงๆเรากาดให้ร่วงไปก็จบแล้วทุกคน เนี่ยต้องหลบหลังเสาแบบนี้นะครับผม เนี่ยเราจะไม่โดน skill บอสนะครับผม โอเค แล้วเราก็วิ่งมาอีกฝั่งนึง หาเหลี่ยมยิงบอสนะครับผม โอเค นี่แค่นี้ครับผม ก็ผ่านแล้วครับผม ไป ลุยชั้นต่อไปเลยครับผม เล่นง่ายๆนะครับผม จริงๆไม่มีอะไรยากเลยนะ ถ้าผมไม่ได้พลาดผมก็ไม่ตายหรอกทุกคน <laughs> โอเค อย่าลืมเปลี่ยนหมวกกลับด้วยนะครับผม เพราะว่าหมวกแก๊สเนี่ย มันไม่ได้เพิ่มเกราะนะครับผม มันแค่กันแก๊สเฉยๆนะครับผมเนี่ย แก๊สจากไอ้อ้วนเนี่ย โอเค เรียบร้อยครับผม นี่ เคลียร์ง่ายมากครับผม ปืนจะพังนะครับผม เก็บปืนไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะเอาปืนไปซ่อมด้วยนะครับผม ผมจะไม่ใช้ให้พังนะครับ จะพยายามไม่ใช้ให้พังทุกคน พูดอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่าส่วนมากอะกดแล้วก็ไม่ดูครับผม กดยาวเลยไง ลากยาวไง พังหมดครับผม สรุปปืนก็หายด้วย โอเค ตอนนี้มันไม่ถือโล่นะครับผม รอดไปครับผม นี่เราจะเคลียร์ไวมากเลยนะทุกคน ถ้าไม่มีซอมบี้ถือโล่เนี่ย นี่ นี่ไงมันก็ถืออีกแล้วครับผม พังอีกหนึ่งกระบอกแล้วครับผม กระบอกที่ใช้ไปก่อนหน้านี้ก็สามกระบอกใช่ไหม เนี่ยแหละครับ ความเสียหายก็ประมาณนี้ครับผม ประหยัดไปได้ประมาณเกือบครึ่งเลยนะทุกคนกว่าเราจะมาถึงห้องเนี้ย แค่นี้ก็ดูออกแล้วครับผม นี่ยืนการ์ดไปเลย อุ้ย ปั๊มยา เอ้า ปั๊มไม่ทัน เอ๊ะ รอบนี้ตายสองรอบเลย ทุกคน ไม่นับ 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 ทุกคน ไม่นับ เมื่อกี้ ผมจะวางยาจริงๆ ผมสลับยาทุกคน คือปกติผมจะเอายาไว้ช่องข้างหลังไว้ทุกคน แต่เมื่อกี้เหมือนมันถือปืนอีกช่องนึงอ่ะ โอเคเรียงของใหม่อีกทีนึงครับผม ตายไปสองรอบเลยว่ะทุกคน สรุปมันเล่นง่ายกว่าเดิมหรือว่ามันเล่นยากกว่าเดิมวะเนี่ย <laughs> เริ่มไม่แน่ใจแล้วทุกคน ปกติผมจะตายแค่รอบนึงสองรอบ เออ ไม่ดิ ปกติเราจะไม่ตายเลยนี่หว่า รอบนึงสองรอบอะไรเลอะเทอะ เนี่ย ปกติยาผมจะอยู่ช่องในนะครับผม เนี่ยสังเกตดู แต่เมื่อกี้ยามันอยู่ช่องที่สองนะครับผม มันก็เลยกดไม่โดนนะครับผม นี่เลยตายตรงนี้เลยเนี่ย มันมีไอ้นั่นด้วยนะ น้ำกรดที่พื้นด้วยนะครับผม ก็กดปั๊มยาแล้วนะ แต่มันกดไม่ติดทุกคน โอ้ ตัวศพน้องเหม็นสองตัวเลยนี่หว่า สี่สิบเลยนะทุกคน โดน โดนหมอกเนี่ย วิ่งเลยครับผม อีกไม่ไกลครับผม แต่ว่าผีเยอะมากเลยนะทุกคน กาดไปเลยครับผม นี่ไง ถือโล่อีกแล้ว โอเค ช่วยเราได้เยอะเลยนะครับผม จริงๆอ่ะ กิจกรรมนี้นะครับผม อีเวนต์เนี่ย เปิดโล่แล้วครับผม แค่นี้เดียวก็จะถึงห้องบอสละ ประตูหน้าหรือเปล่าวะทุกคน ใช่ใช่นะครับผม ประตูหน้าก็ผ่านแล้วครับผม ทางไปอีกหนึ่งกระบอก ปืนมินิยูซี่นะครับผม ไม่เป็นไรครับผม ปืนยูซี่นี่ก็ดีอยู่นะทุกคน ถ้าเรามีของแต่งอาวุธเต็มๆเนี่ย ผมว่าเป็นปืนหนึ่งที่ใช้ดีมากเลยนะครับ ยูซี่กับปืนพกอ่ะ จริงๆอ่ะ อาวุธหลักใช้ได้ดีเลยครับผม เอ เค ส่วนมากผมเก็บไว้ลง บังเกอร์ ไม่งั้นก็ห้องแลบนะครับผม เนี่ยทุกคนดูดิ ปกติรังสีเรามาถึงเนี้ยมันจะไปไกลมากแล้วนะครับผม แต่ตอนนี้ไม่เยอะเท่าไหร่ครับผม ยังอยู่สีเขียวอยู่เลยทุกคน โอเค ห้องข้างหน้าเป็นห้องบอสแล้วนะครับ วิธีการเล่นก็เหมือนเดิมครับผมเนี่ย ถือปืนสกา แค่กระบอกเดียวก็พอครับผม เพราะว่า คือมันลดเลือดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม รังไข่ โอเค ให้เรายืนตรงเส้นนี้นะครับผม นี่เลย มาถึงก็กาดเลย นี่ดูดิ แค่สี่ร้อยเองทุกคน ง่ายมากเลยนะครับผม โอเค เนี่ย ไอ้ไข่มันยังไม่ฟักตัวเลยทุกคน รังไข่มันแตกไปก่อนแล้วครับผม โอเค พอเสร็จแล้วเราก็มากดลิฟต์ตรงนี้ แค่นี้นะครับผม ก็เป็นอันจบพิธีแล้วสำหรับบังเกอร์ บาโวหรือบังเกอร์บีนั่นเองนะครับผม โอเค มาดูของข้างบนกันดีกว่าครับผมว่ามีอะไรบ้างนะทุกคน แต่ว่าคลิปก่อนหน้านี้ผมก็เปิดให้ดูแล้วครับผม นี่ครับผม นี่จะได้เห็นป่ะทุกคน ชิ้นส่วนคาร์บอน เมื่อกี้ได้สี่ชิ้นใช่ไหม แล้วก็มีชิ้นส่วนโรงงานอีกนิดหน่อย อันนี้อีกหนึ่ง อุ้ย อันนี้ถือว่าน้อยนะครับ รอบเนี้ย รอบนี้ได้น้อยนะทุกคน กล่องใหญ่นะ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ